ຢ່າໄຫ້ນະ ຢ່າໄຫ້ ຢ່າໄຫ້ນະ ຢ່າໄຫ້ນະ ຢ່າໄຫ້ນະ. ປິດໜ້າປິດຕາໄວ້ອີກ. ແມ່ນ້ອຍກໍຮູ້ຈັກໄຫ້ແທ້ໃດ໋ອັນນີ້. ດຽວມັນນອນບໍ່ຄັກບໍ່? ມັນນອນບໍ່ຄັກບໍ່? ຈັ່ງໃດດຽວນີ້? ຮະ? ນອນບໍ່ຄັກບໍ່ດຽວນີ້ ຮະ? ຈັ່ງໃດດຽວນີ້? ຫື? ມັນບໍ່ຄັກບໍ່ດຽວນີ້ ຮະ? ຫື? ຫື? ເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວ ຊິບໍ່ນອນແລ້ວນີ້. ຫື? ຜິວແຫ້ງ. ຫຼັບອິງຊິງອະ ຫຼັບອິງຊິງ. ນາງງາມເພິ່ນ ມືນຕາມອງໆຢູ່ນີ້. ຈັ່ງໃດ ຮະ? ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ນີ້ກໍສາວທອງກໍມາແຕ່ໄປເຝົ້ານ້ອງເຈນນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປປ່ຽນກັນກັບສາວເງິນເນາະ. ຕອນນີ້ສາວເງິນໄປ ຕອນນີ້ສາວທອງມາຫ້ອງບັດນີ້. ເກີບໄມ່ໃຊ່ຫຼາຍແທ້. ຄົນຫຼາຍ ແຕ່ວ່າເຝົ້າສອງຄົນກັບສາວເງິນເນາະ. ສາວທອງພັດໄປ ພັດໄປບຸນມາແລ້ວກໍໄດ້. ເອົາໄປກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີໃຜແດ່ນີ້?
แม่น ตอนนี้ก็ 90,000
ตัน
บาทแล้ว
หลายแท้อันนี้
ตะกี้ได้ 90,000 แต่ก็ทางอาจารย์ม่วงกิน 3,000 เชื่อกันบ่
เชื่อหยังว่าข่อยถ่ายหรือบ่ถ่ายนะ สิเหลือบ่ ข่อยนั่งเฝ้านอนเฝ้าเบิดมื้อ ชุเจ้าเพิ่งมา
ตะกี้นะห้องแม่งอนตั้งนี้ว่ะ สองคนลูกฉันน่ะโต๊ะนั่นว่ะ
เออ
เบื้องหลังนี่อยู่ เอา สบายดีเด้อพี่น้อง
เลย ข่อยนั่งเฝ้านอนเฝ้าเบิดมื้อ สิเหลือบ่สุเจ้า
ว่ามาฮอดแล้วก็ไปเฮ็ด
ฮะ
แบบได้คือว่ารุนแรงแท้ หม้อน้ำฮ้อนแตกกระจายว่ะ
โอ้ย จักตั้งไว้บ่เห็นเนาะ ลูกเจ้าก็ไห้ตีนแต้วแล้วข่อยกะ
ตัดแข่งใส่รถ
เออ ยัง อ๋อ ตุจาก่อน ลูกก็ไห้รถบ่เห็นเนาะ กวดน้ำ อุ้มลงรถตีนเต้รถแตกปากรถ เขาลังมาเบิ่งอีกแซว เชื่อ สบายดีก่อน มานอนพี่บ่มื้อนี้
เลยค่ะ
บ่
เมือได้เลย
โอ้ ได้ ได้ เฮ้ย
เมือ เมือ
ย่างไอเล่นนะเฮ้ย
ขี่เท้าเนาะ
คือขี่นางแท้
ได้เช็ดขี่ดานอยู่บ่
โอ้ย สองรอบกินนี่ สองสามรอบ รอบที่
เพิ่นบ่ได้ให้เฮา
ก็ฮู้อยู่
เออ
ยังนี่
ว่ามือแพทย์มือหมอนะ เพิ่นสิว่า
ถ้าคืออยู่พุ่นเขาจะให้เฮาไปเผาบ่ซะ เนาะนะ ฟิวลี่ อ้ายเชอ นึกว่ากะละแมกำลังสิขอกิน
ไอ้โอ้ยนี่บอกแล้ว เนาะ กะละแมเอาไปตองห่อแล้ว
ก็กินโลดเจ้า อย่าเฮ็ดนะลูก มันติดเชื้อแล้วฮะ
สามารถ
บ่ โน
แม่ก็เป็นแม่ฮ้างอีก ผัวก็
ปวดหัวเด้ เอา ทาผมน้องเด้ ทาผมน้องจะได้อัน
ตัดหัวน้องหมดแห้งแล้ว
เอาบุญนำกันเด้อเนาะ
ให้เฝ้าไปนี่เงินบ่
แม่น สลับกัน อันนี้สิเอาเงินไป เด็กๆ กับพ่อเพิ่นบัดนี้ พ่อเพิ่นสิชอดแจ้ง สุข่อยก็นอนบัดนี้ ตอนเว็น ตอนเว็นนะสุข่อย ป้าบุญเมือเลยเด้ นั่งตีวงกันคือแบบนั้นเนาะ
แบบไปเลยบัด
ยังอยากหยอกบ่ อยากหยอกบ่นี่ก็ได้
ไม่เชื่ออะไร ไม่เชื่อ
ฮะ
ตายก็ลูกไม่
ตายไปเลย ตายไปเลยนะ
เอาช่าง เจ็บดาก เจ็บก้นบัดนี้ อ้าว บ่
อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ ถึงน้องแม่น้อง
ดูว่าเสีย
ไปเว้าอยู่ มอบแล้วกินอยู่นี่เดียวเนาะ สมมุติเตียง
ซื้อมามอบก็ซื้อมากินดิ
สมมุติจังได๋
เอิ้นว่าซื้อของมาตุ้มมาโฮม
เออ
ซื้อของมาช่วยกันกิน
บ่ได้คนเจ็บ ถ้าได้กินใช่ไหม
เอ้า
เ
ห็นแล้วก็ยังว่าอยู่
ใส่หัวน้อง
เนาะ
ถ้าท่านบ่หลายแน่ก็บ่ฮอดนะ คนเจ็บเนาะ
ว่านี่บ่ได้ กองพุ่นๆ บาดนั้น
ของมีของตุ้มโฮมมันไปนั่งเฮิง
เออ
เป็นนั่น
โอเค โอเค
ยังเสือเฮ้ย เป็นกวด เป็นกวดนั่น
โอเค พี่น้องเอ้ย
ของดีเลย
โอ้ ยานี่บ่ เอ้า ตกลงเมือบ่ หรือไผเอามาให้ โอ้ อีหยังนี่แม่น้องเชอ
ของบำรุงแม่หลังคลอด
โอ้ ข่อยกินได้บ่
ได้เบิด
เพราะว่า
บำรุงหยังจ้ะ
เอาบำรุงนั่งเฝ้าคนคลอด
เอาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เรียบร้อยบ่
ยังสิสู้กำลัง
โอ้ เนาะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นชาได้เนาะ หัวปลี กินอันนี้บ่เดี๋ยวนี้
หลายคนหลายแบบเนาะ
ถิ่มใส่กันเนาะแล้ว
คิดได้ ซอยกัน เป็นหนึ่งในทางแม่น รวบรวมมาใส่แล้ว ค่ารักษาน้องคนไทยเพิ่น
ยังเด็ด ไป ย้อนไปย้อนมาโปะใส่หัวเขาพอแล้วแหละเนาะ
ไก่ยังบ่แข็ง ถึงส่งนี้ก่อนจ้ะลูก
วิว วิวลิ
ให้มีคนถามนะ
โอ้ย แม่ว่าสิตีน้องเจ้าเลยกิน
ให้บ่
ไห้หั้นแหล้ว ไห้ขี้สองสามเทื่อใช่
ก็ได้เอาขึ้นที่ปูน
แพมเพิร์สลองนั่นจนเบิด ผ้าก็เบิดแล้วบัดนี้ เท่านั้น ต้องเอาผ้าขนหนูไปใหม่ ผ้าขนหนูเบิด
ทางนี้ก็แม่นรอนี่แหละ ทางพาลูกพาเต้ากลับบ้านกลับช่องนี่ก็แม่นไป
ซื้อบ่ปวดหัว
ปลอดภัยเรียบร้อย
บ่แม่นเพิ่นสิได้อะ
เฮา
แล้วแต่
ลูกน้อย
เออ เพิ่นอาบให้เอง
อาบกะพุ้นแหละ แล้วเพิ่นอยากอาบพุ้นแหละ เพิ่นอยากอาบ
มื้อนี้จักเทื่อ
โอ้ เว้ามื้อหนึ่งจักเทื่อ คือบ่เว้าว่าอาทิตย์หนึ่งอาบจักเทื่อ หากะอาบเทื่อเดียวลูกเจ้านะ จักมื้อใดแล้วบัดนี้ เจ้าเมืออาบอยู่เฮือนพุ้นจ้ะ เฮ้ย เป็น
เบิ่งพี่น้องเนาะ
ค่อยๆ ลูก
ไปๆ ตายแล้วว่ะ อัน เพิ่นไปพุ้นน่ะ น้องไห้กระแล่นกระแล่นมาพี้ เอื้อยไห้ฮ้องกูกวน ละเชอเนาะ เชอนอนเฝ้ายังเชอ
นั่งแล้ว นั่งเทิงมาแล้ว แล้วเชอเปื้อน
แล้วแต่ อยากนั่งอยู่ไสก็นั่ง อยากคลานเข้าไปใต้พุ้นก็คลาน บ่ได้ห้าม บ่ได้ห่วง
สองคนก็จบ
ไปให้ครบทุกซอก
ພໍ່ແມ່ລາວ
ພໍ່ລາວ ເອື້ອຍລາວ
ປວດກະໂຕເລີຍ.
ມັນກໍເກີນແລ້ວເຮີ້ຍ ສາມຄົນ.
ຕອນນັ້ນຢາກນອນ ຢາກນອນຕອນ
ແມ່ກໍຄືແມ່ເຮົານີ້
ແບບວ່າກິນຢາແລ້ວໄປນະ ຢາກນອນແບບຢູ່ແຫຼະ ເອົາມືຄ້ຳຄາງຊິຫຼັບປະ ຮູ້ສຶກ ຮູ້ສຶກວ່າເຈັບຄໍ.
ນອນປ້າຫຼານແມ່ເນາະ. ເອົ້າ
ນັ້ນມັນກໍເອະ ເອະຢູ່ ບໍ່ວິວ.
ເດີ ຕິງນ້ອງນະ ນ້ອງວ່າ ໃຊ່ ເรีຍນຢູ່ໂຕເຈົ້າ
ຊິຊ້ຳກັນເລີຍເດ້.
ຍັງບໍ່ຊ້ຳດອກ.
ເກາະນີ້ ລູກເກາະຍັງເກາະນະ.
ອັນນີ້ອຶ່ງລຶງຢູ່ນີ້.
ເພິ່ນເປັນຊຸດເພິ່ນ.
ເບິ່ງແຕງໜ້ອຍເດ້ຕິ ເຫງົາກະຕອນຢູ່.
ໄດ້ໄປໄດ້ມາກໍເຕັມຜູ້ດີພີ່ນ້ອງ.
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເດ້ ເປົ່ານາ.
ນັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ຍັງ
ຮະ ປ່ຽນກ້າກັບສາວເງິນເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ກ້າກັນ ປ້າບຸນເມື່ອແຫຼະ.
ສາວເງິນເຮົາໄປພຸ້ນກັນເນາະ.
ຮະ
ເຈົ້າກິນຕອນບ່າຍໆ.
ຢູ່ຫັ້ນເພິ່ນໃຫ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ
ບໍ່ແລ້ວ.
ປອດເຊື້ອເນາະ.
ກິນໄດ້ແຕ່ນ້ຳນີ້ແຫຼະ.
1,000 ບາດ.
ຢ່າງອື່ນກໍ ຢ່າງອື່ນກໍບໍ່ໄດ້ມີນະ.
ເອົ້າ ລົ້ມ
ທຳມະດາເດ້.
ລົ້ມແລ້ວສະເກັດມັນຫາກະເຕະອອກວ່ານີ້.
ເດ້ໜ້າແຂ້ງນ້ອງ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປນຳຂ້ອຍເດ້.
ເອົາໃຫ້ນ້ອງແດ່ເດີ.
ຍັງກໍພາກັນເວົ້າຍັງຖົງດຳຖົງເດີມ ໂອ້ ເປັນຕາຢ້ານແທ້
ເລື່ອງການງານເພິ່ນບໍ່ໄດ້ດອກ
ເນາະ.
ເນາະ.
ເອົາ
ແບັດກະເບິດທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ.
ຫາຈ້ຳປາແດກບໍ່ດູຈ້ຳກັນ
ຈ້ຳຄືເກົ່າ.
ກິນໄກ່ເຕັກ
ຫຼິ້ນຕິກຕັອກຫຼາຍ.
ຮະ ເນາະ ອັນຊື່
ເນາະ ອັນນີ້ກໍເປັນທັງຊື່ເຈົ້ານະ.
ຊື່
ຊື່ຕຽງ
ຊື່ພໍ່ຕຽງ ເອົ້າ ຝັ່ງໄທ ເປັນໄດ້ສົມທົບເຂົ້າມາຊ່ອຍ.
ໂດຍ ຈຳແບບງ່າຍໆເລີຍນະ
ເນາະ. ງ່າຍໆເລີຍລາວວ່າ ເອົາຄ້າຍໆກັນກັບບໍ່ຕຽງ ຈະໄດ້ດັງໆຄືບໍ່ຕຽງແນ່ນອນ.
ເບິ່ງສອງຄົນນີ້ກໍໄດ້
ດັງແຕ່ສຽງເລີຍ.
ພໍ່ກັນບໍ່ໄດ້ເຈີກັນແຕ່ດົນເລີຍ.
ເນາະ ຂ້າມຕາມໝູ່ບ້ານ.
ເມື່ອວ່າເມື່ອນີ້ເມື່ອ
ໄວ້
ແມ່ນ້ອງເຊີລູກ ແມ່ນ້ອງເຊີ.
ຫຼາຍເດີ ພໍ່ຕຽງເນາະ.
ຊ່າງມັນດອກ ໃຫ້ມັນໂດດຊັບໂລດ ໃຫ້ມັນໂດດຊັບໂລດ ຖ້າມັນເກັ່ງມັນໂດດຊັບໂລດ. ບໍ່ ອັນຫົວປົກກໍໄດ້ ມັນນີ້ເປັນຫ້ອຍແລ້ວແມ່ຫຍັງ.
ບອກນ້ອງເພິ່ນກິນໝ່ອງນີ້ໝ່ອງນີ້ ເພິ່ນບອກ ບອກປ່ຽນ.
ຫົວເພິ່ນຈົນນັ້ນເຫັນນະ ຫົວດີ້ນຕາຍແລ້ວ.
ຈະໄດ້ຜີປຸຍຜົມຍາວຂຶ້ນມາເລີຍນີ້ ຂ້າງລ່າງຄົນຕາຍ.
ມີໝູ່ຫຼາຍບໍ່ຢູ່ນຳ?
ໝູ່ຫຼາຍບໍ່?
ເອົາວ່າເຈົ້ານະມີຄົນດູແລຫຼາຍແຫຼະ.
ມັນກໍມີແຄ່ເຫັນແຫຼະ ສາວທອງ.
ວ່າເດ້ບັກຫຼາຍ.
ເພິ່ນຫາກັບມາເນາະ ເພິ່ນມາຢ້ຽມ.
ກໍລະມີຫຼາຍແຫຼະ ສາວທອງມາຢູ່ເຮືອນ ຢູ່ນຳລູກຊະເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ຍ
ບຶດນີ້ນະ ໝູອຶດຊ່າງນີ້ນະ ຈະບໍ່ມີໝ່ອງນອນ ນອນ ເອົາເຊີ ເຊີກາຍພຸ້ນແຫຼະ ນອນໃຕ້ຕຽງພຸ້ນລະ.
ເອີ ຢ່າແບ່ງກັນເດີ ອຸດສ່ານອນ
ຫົວໝຸ່ນໄວ້ແລ້ວ ນີ້ແຫຼະນີ້ນະ ຫຼາຍກະ ອັນນີ້ຜູ້ໜຶ່ງ ອັນນີ້ ບິວ ຢູ່ຊື່ໆແນ່ລູກ ໂອ້ຍ
ອີຫຼາອີຫຼາ ບິວ
ອັນນ້ອງເພິ່ນກະອຸ້ມມາໄດ້ແລ້ວ
ໃສ່ໝາກໃຫ້ນ້ອງເຊີກິນດູ ແກ້ເປັນບໍ່ ແກ້ໃຫ້ນ້ອງເຊີດູຫັ້ນ
ມັນຍ່ວຍຢູ່ບໍ່ຕຽງ
ຕຸ້ຍ ອັນນີ້ ຊິໄດ້ກູຈັ່ງເຮັດກະຕິກແຕກ
ກ້ອງດູ ກ້ອງດູ
ປິດແມ່ງ ທັນນອນທັນເອງ
ດູມີຫຍັງ
ແລ້ວ ໂອ້ຍ
ກະເປົາໃຜ ກະເປົາແມ່ນ້ອງເຊີບໍ່ນະ ໂອ້
ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ມີແຕ່ເຈ້ຍ
ຕາດຳເດີພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າບໍ່ມື້ນີ້ ກິນຜົນລະໄມ້ບໍ່ມື້ນີ້ນະ?
ບໍ່ໄດ້ນອນຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຕູນ ຕອນເດິກມາແລ້ວກໍຄືເຂົ້າ
ໃຊ່ລູກຂະໜົມນະ ໄມ່ມີເລີຍ ມາໃຫ້ແມ່ອ້ວນກິນແດ່ ແມ່ອ້ວນເຈັບຄໍນີ້ ແກະພ້ອມ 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 ອໍ ກະເດັນລົງມາ ຢ້ານບໍ່ທັນ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້
ໃຫຍ່ແທ້ເລີຍ
ເບິດເທົ່ານີ້ບໍ່?
ຍ່າ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ອັງເປົາ
ບໍ່ມີແນວແຊບກວ່ານີ້ບໍ່ລູກ?
ໃຫ້ເພິ່ນຕົວໃດກໍໄດ້ແຊບນີ້ກໍຮູ້ຫາ ແມ່ນະ ພື້ນໂຕະນະດຳໆເລີຍ ເຈົ້າຄັນນະໄປ
ບໍ່ອາຍເລີຍຄ່ະ
ຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປ.
ເອົາຕົວມັນແຊບໆກວ່ານີ້ ມີບໍ່?
ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໝາກກອງກົ້ນມາໃຫ້ເພິ່ນກິນແດ່
ເນາະ
ໝາກກອງກົ້ນ
ກົ້ນນະ
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ
ໝາກຫຍັງ ພາກັນໄປເຮັດ
ໂຈ້ຫາລູກ ໂຈ້ເອົາ ໂຈ້ເອົາ
ມີຫຍັງໝາກກອງກົ້ນ?
ກອງກອງ
ຕົວຫ້ອງໝາກກອງກົ້ນ
ໝາກໃຫຍ່ບໍ່?
ສະບາຍດີ
ຖືນ້ອງ ຖືແມ່ນ້ອງເຊີລູກ
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນຫຍັງ ເກັບແອວກັນນະ
ໂອເຄນະ
ວາງນະລູກ ຕີກັນນະ
ເອົາລູກ ເອີ ໄປຫາແມ່ ແມ່ກິນອີກນະແມ່ນີ້.
ຄ່ອຍໆກົ້ມໄປ
ໄອ້ຕົວເບິດສຽງດັງເນາະບັດ
ກິນລອງອີກແລ້ວ
ບໍ່ແມ່ນຕົວນີ້ ຖວາຍ ມາຖວາຍ ອໍ
ນອນຢູ່ບໍ່ ບ່ອນຄິດຕີ້ໃຊ່ໄໝ ບ່ອນນີ້
ເອົາມາແບບພໍຄຸຍກັນ ພໍປາກບໍ່ແຫ້ງ ຄືຢູ່ໄປຊັ້ນ ເອົາມາຫຼາຍບໍ່ມື້ນີ້?
ນີ້ນະ ເບິດແລ້ວ
ບໍ່ ເສຍເມືອຝາກລູກ
ແລ້ວຊິໄດ້ເມືອຝາກລູກ.
ลุงบุญ ถ้าเจ้าซีพีบ่ปิด เจ้าแวะซื้อน่องไก่แบบสุกให้เด้อ อันที่แบบอันเป็นถุงอะไรแบบสุกอะไร ให้มันเวฟกิน บ่ จักทุ่มแล้วกัน
นี่ก็ทุ่ม 2 ทุ่ม
ซื้อหยังเฮ้ย เมื่อให้ลูกนะ วันนี้ เช้านี้นะ ฮะ ซื้อแต่ยานะ
เอ้า นะ เพลงโปรมันก็ได้อยู่
เอาน้ำเลย ตื้อได้ เอาน้ำมาให้ตุ้มกินในตู้เย็น
แม่อ้วนกินบ่ได้แล้ว
ซื้อมาชุมกันกินเนาะ กันกินเอาแล้ว
ไอ้ดาไปยายน้ำลูก มีไผแน่นี่บิวบิว
ไปยายน้ำไหม
ไปยายน้ำ
ไปยายน้ำ
มันคือหมากน้องกอง ลูกสิกินหมากหยัง
หมากกองก้น เอวิว แม่เอวิวว่ามาหมากกองก้น
มือนี่พูด
ไปลูก ไป ไป
เอาแม่ต้องชอบเลยลูก
ไปอีกลูก เอา เอาลูก เอาลูก เอา โยนไปโลด โอ้ย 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 เหยียบขนมเลยเนาะ
ปลา
แต่ละมื้อปลานะ
ปลา
เอา ขอบใจ ขอบใจ ขอบใจ
ครบแล้ววะ
เอา
อีกบ่
เอากล้วยแม่ แม่อ้วนกินนะ
พวกไก่เป็นยังไง
ไว้ลูกไว้ ไว้
ไก่ต้มจืด ได้ลุงบุญ ได้ไว้ลุงบุญนี่
อันเด้ เอามะขามให้แม่อ้วนกินนะ
ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเรามา
ผู้ไปเคาะเอาเหล้าอยู่ในห้องน้ำผู้ ใช่ อันกันชื่อนี่ค่ะ เงินกินแล้วบ่ เด้อยู่ลุ่มหั่นน่ะ
ซื้อมากินแล้วนะครับ
ซื้อกับข้าวมากินแล้ว
เอาหมูกินบ่
ไปสร้างหมูแล้วติ ไปเคาะประตู เอาน้ำให้ลุงบุญ ใช่แม่บอกให้เอามะขาม
มะขามแม่อ้วน
ไปอยู่ ฉันไปอยู่ อยู่
มา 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 แม่แก้ให้มา บ่ต้องกินเอง
มาเคาะ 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 ก้มไปเอา
นอนหากระตื่น
อันนี้บ่ซะ พูน ทางนั้น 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 ทางพูน ทางพูน
นอนเลยคือ
ไป
ไปเลาะถ่ายคลิปน้ำมือได้นี่มันไป
ก้มลง ก้มลง ก้มลง
นั่งกินเพื่อน
มาไปแกะไปแกะมา
บ่ได้บอกว่า
โทรหาลูกก่อน
บ่ได้พักผ่อนแล้วแม่ตัวเรือ
อันนี้หมากกล้วยไม่อ้วนหรอ เออ
ตอนเผาคนน้อยอะ อยากนอน อยากนอน
เป็นไม่ใช่
เว้าไว้ที่
เว้าสารพัด
ลิงน้อย มึงให้ละลิง มึง
มีแต่น้ำ ไม่ได้นั่งเลย
เว้าอันใด เงินกับบัดเงินบัดรับไปแล้วเนาะ
ค่อยๆ ค่อยย่าง ค่อยย่าง
ฮัลโหล เอา เจ้าว่ามีหยังสิเว้านำแม่นะ
มีแต่น้ำนะ
มีหยังสิเว้านำแม่นะ หืม บ่กุนทอดไก่ให้เป็นอยู่บ่นะ
ใส่เกลือไปหน่วยบ่ติ
บ่ ป้าจอยมักให้ โอ้ย ป้าจอยได้มักนะ
ป้าจอยมักกะแซ่บอยู่ แต่ทอดบ่แซ่บนั่นก็
บ่แม่นทอดบ่แซ่บ มักแซ่บ มันสิทอดบ่แซ่บ บ้า เขาทอดซื่อๆ เขาบ่ได้ปรุง
เอ้า ทอดบ่แซ่บฟังกว่า
มึงใช้พองบ่ไปทอดให้
บ่ได้ใส่ไม้กับช่วงกันชั่น
ฮะ
มันมีแบบสต็อกอยู่แล้วตัวนี้
สต็อกบ่ได้ เว้าหยังกะเว้าบ่ได้นะ ไหลเลย ไหลรั่วไหลร่วง
ชื่อแม่ให้อ้วน
ฮะ
ชื่อแบบเป็นคอจะคอแล้วคอไว้แล้วยากเลย ไปเลยนะ
คักอยู่เด้เนาะ ขับมอเตอร์ไซค์เนาะ
นี่เชียวขี่บ่ได้ว่าถ่ายคลิปนะ
เออ
เขียนพูดเขียนที่
มีเว้าไปซะ เวลาขับมอเตอร์ไซค์แค่นี้เนาะ ยังนี่ เฮ็ดยังนี่ เว้าอยู่ของไม่อ้วนสต็อกบ่ได้ ผมยังต้นต้นต้นมานี่
อ๋อ ดักไหม
โอ้ย
วิวเลย
ในห้องน้ำเลย
มันอยู่กับระเบา
แล้วของแซ่บนะ เห็นบ่ ครับบ่
ใช้บิวมาขามแม่นะ อ๋อ
กินหลายเด้อ เด้อ เจ็บท้องเด้อ
นอนเรา
เอา เพิ่นเอามาให้แม่อ้วนเนาะ ฮะ เท่านี้ เขามาเอาหลายติลูก หน่วยหนึ่งติ <laughs> ปอกให้แม่อ้วนดีกว่า โอเค
ใส่กล่องเลยลูก ใส่กล่อง
เอ้ย เดี๋ยวก็มาเหยาะอีอันเอื้อยมันบัดนี้ เหยาะน้องมาแล้ว เหยาะเอื้อยมันต่อบัดนี้ อันไห้ก็บ่ได้จักเหยาะได้ก็ฮ้องกิกๆ เอา อ้าว ทุบ
ทุบใครบ่อยู่ อ้าว แขวเข้าไปอีก
ทุบ ทุบ เอา จะดีกว่านะ เพื่อแม่ได้กินเปื้อนเบิดอะนะ ไปๆ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้มัน
มาที่โกหิกา
สิยืดสิยาว ไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคือเก่า ผู้หมู่คู่เพิ่นมาเยี่ยมทีมงานเพิ่นแหละเนาะ เดี๋ยวชุเพิ่นก็เมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วานนี้ก็ มื้อนี้สิเหลือสาวทองกับสาวเงินกับบ่าวเตียง เป็นคนชอบกันเถาะ ข่อยเฝ้าตอนเว็น เจ้าสาวเงิน ป้าบุญ ตอนค่ำเมือแหละ ป้าบุญมาเฝ้าต่อ
ขาไล่กลับแล้วแบบมัน
พัดกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไอ้เบิ่งรถจะ
ชื่อก่อนเจ็บคอ ย่านเขาไล่ออกมาอยู่ อ่ะ สบายดีก่อนลูก สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงเด้อ บ๊ายบาย ไปเลยเด้อ ทางนั้นเด้อ ไปเลยได้ ยันชุเจ้าเว้ากันน่ะ บ่นั่น ยุ่มเฮ็ดยุ่มเฮ็ดอยู่จ้ะ